เดิมพันสูงนะ
หอมพี่แบงค์บอกขี้เสียด
งัดทางงัดมาเลยมา one two three ไป เต้นสิ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัด
เอา ตัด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 เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ย
งัด
เกือบโดนก้านคอพี่เน โอ้โห
เฮ้ยพอเถอะพอเถอะ
เหมือนสนามเด็กเล่นเลย
ไปไปไป เดี๋ยวพี่เอาเสามาให้นะคะอ้าวตามไปเป็นเสาให้น้องเสื้อขาวหน่อย ฟุกมาเป็นเสาหน่อยไป เมื่อกี้แข่งกับแดนเซอร์พี่รอบนี้ให้แข่งกันเองทีละคน
ผมขอเป็นกรรมกรเอง
กรรมการ
ไม่น่าแก้
ขอคู่นี้ก่อน
ครับผม
ขอแบบเซ็กซี่ไปด้านหน้าหน่อยฮะคุณอย่าเพิ่งเต้นนะคะ
ครับครับ
จับมือกันก่อนเลยสมานความสัมพันธ์ที่ดีงาม อุ้ยมองหน้ากันนิดนึง
จูบเลยจูบ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
ดนตรีมาดนตรีมา อ่ะ
ดนตรีเซ็กซี่เซ็กซี่ครับผม
ขอเซ็กซี่ครับ
โอ้โห
ฮิอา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 
โอ้โห
เร็วอีกเร็วอีก
ทางลงอยู่ตรงนี้
ไปเปิดห้องกันเลยไหม เรียนเชิญคู่บ่าวสาวคู่นี้สู่ด้านหน้าเวทีค่ะ จับมือกันนิดนึงใส่เสื้อสีเดียวกันด้วย
เสื้อคู่เสื้อคู่
น่ารักอ่ะไอ้เต้าปาม ชื่อน้องอะไรคะ
นุกนิกหีทรงกระบอกค่ะ
โอ้แม่สาวน้อย
นี่ตามไม่ตามเจอปลาดนัดเนียนเลยเดียว ของเราส่งกระบอกของเราส่งได้ไม่รู้
เรื่องเซ้งค่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องเซ้ง
เรื่องแจ้งเลยวะ
โอ้
นี่เงินจบเลยนะมึงก็ได้แบบนี้ ดนตรีมาดีกว่า
ส่งกระบอกทำงานแล้วฮะ
ทำหน้าทำหน้า
ส่งกระบอกข้าวมาเลยครับส่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับพี่น้อง
โอ้โห
เอาปาล์มจับส่งแล้วปาล์มจับส่งแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวได้กันเองแล้วเขาได้กันเองแล้วนั่นน่ะ ผิดคู่แล้วลูก
เดี๋ยวอ่ะแล้วผู้ชายที่เราให้ไปล่ะ
เขาได้กันเองแล้ว
ไม่ต้องตัดสินแล้ว
ทำไม
สองคนอยากหอมแก้มใครบนเวทีนี้ตามสบายเลยฮะเต็มที่เลย
หอมพี่เนก็ได้นะครับ
ผมให้เวลาคุณ5 ชั่วโมง
นานไป
กี่ชั่วโมงดี
หอมแก้มใครเดินไปหาคนนั้นเลย
ไป บ้าบก็ให้แล้ว
คนไหนก็ได้
อ้าว โอ้โห
ไอ้ยา
ผมเชื่อว่าคืนนี้นะมีจริงพี่น้องเออนี่เงินน่าไม่ได้เข้าเรื่อง
มันเป็นการแสดงใช่ไหม มันเป็นการแสดงใช่ไหมทุกคน
มันคือการละแรง
เสื้อขาวหอมเลยลูกคนแรก
บ้าบก็ให้แล้วนี่
ขอบคุณน้องทั้งคู่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ยังครับยังครับ
ยังไม่ได้หอมเลย
เหลือ มั่ว
มีการหอมแบบทะนุถนอม
หอมแบบทะนุถนอม
มีไอ้ฮันไปเล่กันพี่น้องความที่เยอะเย้ย
โอ้ย
จูบลบกันพี่น้อง
ไม่กอดกันเลยล่ะ เอ้า
ขำใครขำวะ
เฮ้ ย
ยิ้มแรกแค่สบตา
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะฮะ
ยิ้มต่อมาคือยิ้มให้
นะว่าผมจิตของเปลกเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สายตา
เซนนี่ก็ขอบคุณน้องทั้งคู่มากเลยนะคะ
ขอบคุณแบบแปลกๆไปน้องเออ
หยอกหยอกหยอกน่ารัก
หยอกเขา
ไม่หึงไม่หวง
ไม่หึงนะฮะเป็นคนนิสัยดี
อุ้ย ต่อให้เมื่อกี้เขาได้กันก็ไม่หวงนะจริงๆ
ไอ้จริงหรือเปล่า
ขึ้นมาใหม่ได้ไหม
คุณพูดจริงหรือเปล่า
อะไร
เปล่าครับ
อ้าว
อ่ะขอหนุ่มๆให้น้องดิวหนึ่งคนสำหรับค่ำคืนนี้
เต้นดีกว่าครับเรา
โอเค